ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ อยากจะทราบว่างานนี้จัดเนี่ยมีวัตถุประสงค์ยังไงและคาดหวังยังไงจะไปเกิดประโยชน์ยังไงต่อจังหวัดพิจิตรพูดได้เลย
ก็งานเนี้ครับมันเป็นการที่โครงการเริ่มต้นมาจาก พวกเราพวกผมครับกลุ่มศึกษาและพัฒนาอัตลักษณ์พิจิตรอยากผลักดันเรื่องเรือเยาวชน อยากสนับสนุนเรือเยาวชนครับที่มามันก็มาจากเริ่มต้นอ่ะถ้าเราสังเกตได้เลยว่าทุกวันนี้ครับ ในจังหวัดพิจิตรเองอะครับทีมเรือหลาย ๆ ทีมได้จางหายไปทีมเรือหายฝีพายหายเนื่องจากขาดการต่อยอดของเยาวชนขึ้นไปนั่นก็คือการที่พวกเราอ่ะคิดที่อยากจะกลับมาจัดเรือเยาวชนเพื่อฟื้นฟูและก็สร้างขึ้นไปคำพูดที่เราชอบเห็นใน Facebook ใช่ไหมพี่ก๊อฟที่ชาวเรือเราชอบพูดกันว่าไม่สืบสานก็สาบสูญคำนี้เราใช้กันบ่อยมากแต่เราไม่ได้สืบสานจากเด็กขึ้นมาไม่ได้ต่อยอดจากน้องๆหรือพัฒนาศักยภาพเยาวชน เชื่อว่ามีเยาวชนที่อยากเล่นเรือรักเรือแล้วก็พายเรือเยอะมากมันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมา เริ่มต้นมาจากพวกเรากลุ่มศึกษาและพัฒนาอัตลักษณ์ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาและงานนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของ สำนักงานสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ของโครงการนี้ ได้ผลักดันงบประมาณเพื่อให้เราได้จัดขึ้นมาจุดประสงค์ของงานนี้หนึ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยพี่คือการสร้างเยาวชนขึ้นมา สองเราจะสร้างเยาวชนขึ้นมาไม่ได้เลยพี่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ให้เขา เราจะเห็นว่าเยาวชนหลายๆคนไปอยู่กับทีมใหญ่ๆแต่เขาไม่มีโอกาสได้ลง ซ้อมแทบตายสุดท้ายไปเป็นตัวสำรองของทีมใหญ่ หรือแม้กระทั่งว่าเยาวชนที่เป็นทีมของเขาเองอ่ะเขาก็ไปแข่งกับทีมผู้ใหญ่เขาก็สู้ไม่ได้ ส่วนใหญ่มักแพ้พอแพ้แล้วน้องๆถอดใจกันเลิกแล้วก็หยุดไปแต่พอเนี่ย เรามีพื้นที่ที่เป็นงานเยาวชนให้น้องๆน้องๆมีโอกาสที่จะลงตอนแรกอะพี่คือกระแสมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่พอมันเกิดสนามแรกที่วัดดานขึ้นนะครับหลายๆทีมมีเด็กในทีมขึ้นมาเพิ่มขึ้นจากตอนแรกบอกไปวัดดานมีเด็กอยู่โหเด็กมีแค่พอดีลำเลยบอลอะไรประมาณนี้พอจบวัดดานมาถึงสนามเนี่ยหลายๆคนเริ่มพูดกับผมว่าบอลโอ้โหเด็กเด็กเด็กเริ่มรู้เริ่มอยากมาพายเรือพี่มันคือการสร้างพื้นที่นี่ครับนี่คือจุดประสงค์ของพวกเราอยากเปิดพื้นที่ให้เยาวชนและก็เยาวชนนี่แหละที่จะ อนุรักษ์เรือยาวสืบต่อไป
คือคือคาดหวังไว้โอ้โหว่าเกินเป้าก็คือตั้งไว้ว่ากี่ทีมอันนี้มาสิบหกทีมเลยใช่ไหม
จริงๆนะครับเราอะในโครงการแรกอะผมตั้งกันไว้แค่แปดลำ
เออ
แปดลำแล้วตอนแรกอะครับโครงการตัวแรกที่ผมเขียนกันนะคือแปดลำภายในจังหวัดพิจิตรด้วยแต่ทีเนี้ยผอท่านผอสำนักงานการท่องเที่ยวก็บอกว่า จัดทั้งทีเพิ่มหน่อยไหมเพิ่มเป็นโอเพ่นไปเลยเราก็ยินดีจะเพิ่มแล้วสุดท้ายได้มา อ่าทางสำนักงานเขาก็บอกว่า สิบหกลำไหวไหมบอล
เออ เออ
ผมก็หวั่นหวั่นใจมากเลยพี่สิบสองลำนี่เครียดแล้วนะ
หวั่นใจ เออ
ก็ได้มาจนสิบหกลำเนี่ยโหถือว่ามัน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 คือเป้าจริงที่ตั้ง
เกินเป้าอ่ะเออ
ตั้งมันคือเป้าจริงที่หน่วยงานราชการตั้งแต่เราเรารู้สึกว่ามันเกินเป้าเรา
เออ อืม
ครับ
แต่พี่สังเกตเห็นนะว่าวันนี้เยาวชนจะตามคุ้มวัดต่างๆอย่างอย่างซุ้มวัดหัวดงอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนี้ดีว่ะเออมีเยาวชนว่ะวัดหัวดงอย่างเงี้ยเป็นเพชรลมเกล้าเนี้ยมามามาพายเฮ้ยเออมันน่าสนใจนี่คือบ้านเรือยาวเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้ว ใช่ครับแล้วถ้าพี่สังเกตอีกอย่างหนึ่งอะถ้าพี่มองดูแต่ละซุ้มอะ
เออ เออ
มันแตกต่างจากเรือใหญ่ที่เป็นประชาชนทั่วไปตรงที่ว่าพี่จะเห็นว่าน้องๆอ่ะไม่ได้มากันแค่ฝีพายเจ็ดแปดคน
เออ เออ
แต่น้องๆยังมีเพื่อนที่ไม่ได้พายเรือมาอีกเต็มเลยแต่ละซุ้มเนี่ยที่เห็นวันนี้ที่ถ้าพี่เห็นดูแต่ละซุ้มแต่ละเต็นท์อ่ะ
เออ เออ
คนเยอะมากเลยแต่ละเต็นท์
เออ
นี่คือสิ่งที่ อะไรอ่ะมันเป็นซุ้มวัดซุ้มอะไรจริงๆนะพี่ชาวบ้านจริง
เออ เออ ก็คือตามเป้าหมายเราก็คือเน้นเยาวชนได้มีเวที
ๆตามเป้าหมาย ใช่ครับ
ได้มีเวทีให้ให้แสดงฝีมือนั้นว่างนั้นเถอะ
ของจังหวัดพิจิตร ไม่ใช่
ใช่ครับ
เราตั้งเป้าไว้
ประเทศอ่ะ ก็เหมือนกันแหละเนาะ
ประกอบกับเออเราใช้พื้นที่ของบึงสีไฟมาด้วยก็คือความร่วมมือจากจังหวัดด้วย
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณอบจพิจิตรที่อนุมัติสถานที่คือมีแต่คนบอกว่าบึงสีไฟเหมาะจัดเรือแต่ยังไม่มีโอกาสได้จัดเลย
เออ เออ
แล้วมาได้เป็นงานเนี้ยครับก็ต้องขอบคุณ
เออ
ส่งเข้าทำการแข่งขันก็พี่น้องก็ถือโอกาส
ทางอบจด้วยครับที่ ที่ให้การสนับสนุน
ประชาสัมพันธ์ไปด้วยเลยวันที่ห้า
สถานที่ของพวกเราครับ
เออคือสถานที่เหมาะสมมาก
เออเดี๋ยววันที่ห้าที่หก
ใช่ครับ
คิดว่าเจ็ดฝีพายนี่เหมาะสมแล้วถ้าเป็น
กรกฎาคมก็ไปพบกันสินทรายทองพัฒนาก็ส่งเข้าทำการแข่งขันลุ่มแม่น้ำปิง
ประเภท ใหญ่กว่านี้
โอ้โหจะยิ่งเหมาะมาก
นะฮะ ก็
จะ
เลยใครๆ
วันที่
ยิ่งเหมาะ
ก็รู้
ห้าที่หก
ว่าบึงสีไฟเคยจัดเรือใหญ่มาแล้ว
เออ
และ
มันมีความเป็นไปได้ไหม
อยากให้กลับ
เออ
มันมีความ
ถ้า ถ้าพี่ถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมว่า
อย่างเป็นทางการที่มันมีครบเดี๋ยวก็จะบอกเอ้ยเป็นสนามแรกยังไงสนาม
เราจะจัด ที่ใหญ่ขึ้น
เออ
อื่นก็แข่งกันแล้ว
สามสิบ
เออ
สี่
ครับ
มาแล้ว
สิบห้าสิบห้ามันมีความเป็นไปได้ไหม
พอสนามอื่นที่แข่งแข่งมันเป็นเรือเล็กเรือน้อยเรือจิ๋วเรือ
ในในมุมมองของผมนะที่ผมคิดไว้ตอนนี้
สามสิบนะครับยัง
เออ
ผมเชื่อว่า
ไม่มีเรือยาวใหญ่
ภาคส่วนต่างๆในจังหวัดพิจิตรรวมถึงหน่วยงานราชการเนี่ย
เอาครับ พี่น้องครับ ถึงฤดูกาลเรือ
เออ
กำลังประเมินงานนี้อยู่
ของเจ็ดฝีพาย
อ๋อ
ชมรมเรือลีกของจังหวัดพิจิตร
ถ้า เราเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่า
นะจัดการแข่งขัน
อ่า
เรือจิ๋วในจังหวัดพิจิตรอ่ะจะได้จะมีคนดูน้อยกว่าเรือใหญ่
โดยพีเอ็นบูมลีกของอาจารย์สุเชษฐ์เนตรสังให้การสนับสนุนและเป็นฝ่าย
เออ
ซึ่งเขาเขาน่าจะจับตาดูว่าถ้า
จัดการแข่งขันคุณบอลบุญฤทธิ์ คำสมรที่จัดวันนี้แหละครับ
ถ้ามันประสบความสำเร็จในเรื่องของ
ทีม ภาคผมบุญเลิศนะผู้กอง
อ่าคนดูประสบ
เออ
บุญเลิศแล้วมีผมโรจน์พิจิตรมี
ความสำเร็จในเรื่องของความสนใจเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสอย่างแน่นอน
เออ
คุณท็อปลูกพ่อ
ที่จะกลับมาจัด ด้วยสถานที่อะไรต่างๆที่เหมาะสมอยู่แล้ว
ชุมนี้นะครับก็ทีมงานชุดนี้ละที่จัดเรือลีก
เออ
อ่าถ้า
อีกห้าสนาม
ถ้าจะเอาเยาวชนเนาะ
ส่วนทีมภาคก็อาจจะมี
เออ
อายุ
ครับผม
ใครว่างอันมาช่วยบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
ยี่สิบเนี่ยแหละ เรามาเล่นเรือสามสิบ
หรือใครติดธุระจำเป็นบางทีจัดห้าสนาม
ได้ไหม ที่จะมีสนามเราจะมีสนามรองรับเขาได้ไหม
จ้าเอ๋กับงาน
อ่า
ในจังหวัดพิจิตรเนี่ย
พี่งานน้อง
สักจะมีสักสนามหรือสองสนาม
ตัดใหม่ไม่ยายตาย
หรืออาจจะเป็นสนามใกล้ๆนี่อ่ะเดี๋ยวต้นเดือนสิงหาก็จะเป็นสนามวัดดาน
อะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
หรือสนามวัดหัวดมมันมีความเป็นไปได้ไหม
ครับขออนุญาตนะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเราจะเรียกเรือนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้า กระแสเราดีครับเราค่อยๆดันไปเรื่อยๆมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่เราก็
เราจะเตรียมพร้อมกันเลยนะครับ
อ้าว
ต้องไม่ลืมตรงที่ว่าพอมันเป็นเรือสามสิบฝีพายอะพี่
สนับสนุนเสื้อให้นักกีฬากันหน่อยครับแต่ละซุ้มละซุ้มพี่น้องไปเดินดูชอบใจตัวไหนก็แต่ที่แน่ๆอ่ะพรพระเจ้า
ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นแล้วมันมีการรวมต่างๆรวมอะไรกันยากขึ้น บาง
ใช่
เสือก่อนเลยละเพราะว่าเราเห็นอยู่
บางทีมีทีมมีคนครับ
มีขายก็อยู่ที่ซุ้มนะครับก็ไม่เดินละ
อยากทำแหละแต่ไม่มีงบประมาณในการออกให้เด็กๆแต่ผมเชื่อว่า
อ่า
ชายน้ำเดินดูของสวยๆงามๆหลังจากซื้อ
น้องๆอ่ะ ขอแค่ได้พายน้องๆยินดีออกไป
เออ
ของกินซื้อของฝาก
กันอยู่แล้ว
เออ
แล้วไม่แน่ด้วยอาจจะเห็นการรวมทีมของ
อ่าเป็นแฟนคลับเรือพรพระเจ้าเสือ
ปีนี้เรือภายในพิจิตรหรือแม้กระทั่งสนามต่างๆอ่ะ
อ่า
อาจจะเกิดอาจจะเห็นการรวมทีมของน้องๆเนี่ยจากในนี้ไปเล่นเรือสามสิบที่แข่งกับประชาชนทั่วไปก็ได้ครับ
เหมือนวัดท่าหลวงป่ะเออเออ
เหมือนวัดท่าหลวงอ่าใช่ครับ
มันมีอยู่ปีหนึ่งวัดท่าหลวงที่
เออ
ที่มีแข่งเยาวชน
อ่า
แล้วในแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนาะที่ที่ได้หายไป
ใช่ครับ
อ่า
ปีที่แล้วมีการจัดขึ้นมา
อ่า
โดยที่แชมป์เป็นน้องๆเยาวชนจากพิจิตร
เออ
เราก็เอาตรงนั้นนะครับมาต่อยอด
เออ
มาต่อยอดว่าเราเนี่ย อ่าง่ายที่สุดในตอนนี้คือการเรือเจ็ดคนแล้วก็พยายามพยายามจะหาสนามเพิ่มขึ้นตอนนี้พวกผมก็พยายามจะทำให้มันไม่ได้จบแค่สนามนี้สนามเดียว
เออ เออ
พยายามจะเขียนโครงการให้หน่วยงานต่างๆ
เออ
หรือห้างร้านต่างๆที่เขาสนใจอยากอยากผลักดันเด็กๆผมเชื่อว่างานนี้ถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆคนเห็นจริงๆน้องๆได้มีสนามเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
คิดว่าเรือเจ็ดฝีพายเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้ว
อ่า
เพราะว่าเพราะว่ามีเรือลีกมาก่อนเรือลีกจัดมาแล้วอ่ามันก็เลยเป็นที่นิยม
ใช่ ใช่ครับแล้ว รายการนี้เมื่อจบลงนะครับ
เออ
อาทิตย์ต่อไปเลยก็คือเรือลีกพอดีพี่
เออใช่
มารับกันพอดีรับช่วงกันพอดี
เออ เออ
แล้วคิดว่าเด็กในเยาวชนเนี่ย
เพราะว่า
ครับ
มันสามารถขึ้นไปเบียดในเรือลีกได้ไหม
อ่าผม
ถ้าเท่าที่มองดูเท่าที่เห็นศักยภาพเนี่ย
ผมยกตัวอย่างไงนะ
เออ
สองทีมก็คือนครลิงกับสอทัพสุขนาวา
อ่า
ซึ่งปีที่แล้วสองทีมนี้ส่งในเรือลีกด้วยแต่แต่ก็คืออย่างนครลิง นครลิงหรือสอทัพสุขเนี่ยพอเข้าเรือลีกเนี่ยเขาก็จะมีอายุเกินมาเติมประมาณหนึ่งถึงสองคนไม่ได้เยอะเกินไปครับ
เออ เออ
ยังยังแกนหลักของทีมยังเป็นน้องๆเยาวชนผมเชื่อว่าหลายๆทีมจะก้าวต่อไปในเรือลีกได้
เออ เออ
และเรือลีกเองในครั้งต่อๆไปซึ่งได้ปรึกษากับอาจารย์พิเชษฐ์อาจจะมีประเภทเยาวชนแยกให้น้องๆด้วยครับ
เออก็น่าสนใจเนาะรายการเนี้ยเนาะเพราะว่ามันต่อยอดได้
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าไปไป ไปเล่นกับรุ่นประชาชนทั่วไปได้เสริมได้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็น
ใช่ครับ
มิติใหม่ที่ดีเนาะในการจัดทัวร์นาเมนต์นี้เนาะเออมันน่าสนใจคิดว่าเป็นปีคิดว่าจะเป็นจัดเป็นประจำทุกปีไหมเออ
อ่าก็เท่าที่คุยกับทางสำนักงานการท่องเที่ยวเขาก็บอกว่า จะพยายามดันให้จัดได้ทุกปี
เออ
ไม่อยากมาแล้วหายแล้วก็
เออ
ถ้า มันดี งานนี้มันคืองานที่ใช้ประเมินนะพี่ถ้ามันดีจริงครั้งต่อไปก็เพิ่มงบประมาณ
เออ เออใช่
ใช่ครับ
เออ
นี่คือนี่คืองานที่จะใช้ประเมิน
ประเมินก่อน
ความต่อเนื่องของงาน
คือตัวแสดงผลงานเลยนะ
แสดง
ใช่ครับ
ครับตอนเนี้ย
ผลงาน
ใช่ครับ
ถ้าถ้าโอเคปุ๊บปีหน้าอาจจะได้เห็น อาจจะไม่ใช่แค่เรือเจ็ด
ใช่
ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับ
อาจจะเพิ่มสามสิบฝีพาย
ถูกต้อง อาจจะเพิ่มสามสิบปีไป
อาจจะเป็นสามสิบก็ได้
ใช่ครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นงานที่มันใหญ่กว่านี้
เออ
น้องๆอาจจะได้เงินรางวัลตอบแทนที่มากกว่านี้
เออก็ได้ก็ได้เงินรางวัลเอาเอาแค่นี้ก่อนนะเงินรางวัลอาจจะสูงอะไรเงี้ยหรือเป็นถ้วยพระราชทานก็ว่าไปเออ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่คือ อ่า มันไม่ได้อยู่ที่ทีมจัดอย่างเดียว
เออ
มันอยู่ที่น้องๆทุกคนให้ความร่วมมือด้วย
เออ
ผมเชื่อว่าน้องๆเองนี่แหละจะเป็นแรงกระตุ้นให้เพื่อนๆหรือรุ่นน้อง ที่จะผลักดันกันขึ้นมาต่อครับ
เออ เออก็น่าจะสนสนใจเนาะเพราะว่า มีเป็นเวทีให้เขาอะเนาะให้มาแสดงฝีมือว่าอยู่ทีมใหญ่ก็อาจจะไม่ได้แสดงฝีมือ
ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่า
แต่เจ้าภาพเขา
มีทีมใหญ่ๆที่มาเล็งน้องๆเหมือนกันนะพี่
เออ
ผมก็เห็นว่าฝีพายซุ้มดังๆหลายๆคนถือเก้าอี้มานั่งดูน้องๆกันแล้ววันนี้
เออ
อาจจะยังไม่ได้จับต้องน้องๆไปในวันนี้แต่
ส่วนตำบลทองแท้
ในวันข้างหน้าเห็นน้องๆผ่านเวทีนี้มาผมเชื่อว่าพี่ๆยินดีรับน้องเข้าไปร่วมทีมแน่นอนทีมใหญ่ๆ
อยู่ที่เดียวใกล้ๆกัน
ก็เหมือนฟุตบอลน่ะฟุตบอลยังมี academy เนาะมี
ใช่
นู่นอยู่นี่อยู่นี่เรือก็มีเหมือนกันเรือก็ต้องมีทีมอย่างกรกฎนาวาก็มีเยาวชนของเขาเอออะไรเงี้ยน่าสนใจ
มันคือการปูทางหรือจะเป็นเส้นทางอาชีพ
จำกันไม่ได้
หรือจะเป็นเส้นทางในการศึกษาอย่าง
แต่โดยมากช่วงวัด
เอ่อช่วงแรกที่เราไปถามตอนปีศิลป์เนาะน้องๆจากตอนปีศิลป์หลายคนประสบความสำเร็จ
แข่งเนี่ยรู้สึก
ในการพายเรืออาจจะไปเป็นทหารเรือ
เรามันคนละ
ขึ้นติดทีมชาติ
ใช่
ได้โควต้าทั้ง
แหม่ถ้าจะพูด
เอ่อ มหาลัย
กันจริงมันก็
ถือว่าเป็นทุนการศึกษาในการเรียนไม่ต้องลำบากขอเงินพ่อแม่ในการเรียนก็เป็นไปได้นะครับอันเนี้ย
เรือ
ใช่ครับคือมันเป็นแนวทางหลักคือเมื่อก่อนน่ะถ้าใครจะไปตรงนั้นได้ส่วนใหญ่จะมาจากฝีพายที่เรียนตามโรงเรียน
ไม่
ใช่ฝีพายซุ้มวัดซุ้มบ้านแต่ผมเชื่อว่าถ้ารายการแบบนี้มันมีมาเรื่อยๆอ่ะน้องๆที่จะก้าวโตขึ้นไปมีโอกาสติดทีมชาติอาจจะมาจากซุ้มวัดซุ้มบ้านหรือหรือแม้กระทั่งว่าจากเด็กวัดธรรมดาเนี่ยก้าวขึ้นไปได้เรียนมหาลัยใหญ่ๆก็ได้ครับ
ถามอีกเลยทำไมต้องบึงสีไฟ
ทำไมต้องบึงสีไฟมันคือแลนด์มาร์คของพิจิตรไปแล้ว
เออ
แลนด์มาร์คของพิจิตรถามว่ามันมีสนามเรือสนามไหนที่ผมกล้าพูดว่าวิวสวยขนาดนี้
เออเออ
แม้กระทั่งสนามระดับประเทศอย่างขออนุญาตอ้างอิงหน่อยก็คือสนามคลองบางไผ่ที่เป็นสนามหลักของสมาคมเรือพายเรายังไม่เจอวิวแบบนี้
เออ
อันนั้นอาจจะมี stadium ที่อัฒจันทร์ที่มันดูเรือเหมาะแต่อันเนี้ยบรรยากาศนั่งชิล
นั่งชิลสบายสบาย
นี่คือผม point หลักของงานเลยนั่งชิลริมบึงดูเรือครับ
พอยเลย
ใช่
ช่วงช่วงเย็นๆนะคนจะมาดูเนาะถึงรอบชิงกันนะ
เราเลยเริ่มที่จะแข่งช่วงบ่ายเพื่อให้คาบเกี่ยวไปถึงกลางคืน
ไม่ใช่คำหยาบนะ
นิดๆหน่อยๆครับ
เออคือบรรยากาศตอนเย็นจะดีมากก็
ใช่ครับ
เศรษฐกิจตรงนี้ก็จะดีอะไรประมาณนี้
คือ โดยปกติครับคนพิจิตรจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่บึงอยู่แล้ว
เออ
แล้วยิ่งมานั่งดูเรือด้วยซึ่งเป็นกีฬาที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพอดี
ก็ถูก
แล้วก็มานั่งดูเรือผมเชื่อว่าคนเยอะแน่
เรายังอยู่
อย่างที่เราเห็นตอนนี้คนเริ่มทยอยมากันเยอะครับ
ฝีพายเรือเนี่ย
คือมาเที่ยวอะมามามาพักผ่อนหย่อนใจเต็มๆเลยก็ถือว่าดีเดี๋ยวจะมีตอนเนี้ยเอ่อรอบชิงจะเวลาไหนประมาณไหน
ใช่ อ่ารอบชิงจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา สิบเก้าสามสิบถึงยี่สิบ
อ่ะ
เราจะให้จบประมาณนั้นครับ
เขาเข้าออก
มีสปอตไลท์ยังเนี่ย
มีมีเราเตรียมระบบไฟไว้แล้วครับเมื่อวาน
เออใช่
เรียบร้อยใช่ครับเมื่อวานก็ได้มีโอกาส test ระบบไฟกัน
ผมไม่ได้สนใจ
ทีมงานทำสนามทีมงานอะไรก็เข้ามาจัดแจงสถานที่
จังหวัด
เตรียมตัวกันครับ
สนามกีฬากลาง
เพราะอะไรถึงจัดช่วงตอนค่ำ
ไฮไลท์ของบึงสีไฟอะพี่
เออ
มันคือช่วงห้าโมงเย็น
โอ้
นี่คือเขาเรียกอะไรดีเป็น airtime ของบึงสีไฟที่คนจะเยอะ
เออ
คนนั่งพักผ่อนหย่อนใจ
เออ
ถ้าเราแข่งจบตั้งแต่สี่โมงเย็น
เชี่ยวชาญ
มันไม่ทันเวลาที่เป็นไฮไลท์แล้วคนก็จะมานั่งดูเรือ
คนเดียวเออคนเดียว
ห้าโมงเย็นเนี่ย peak สุดแล้ว
peak สุดแล้ว
peak สุดแล้วดีสุดแล้วโอ้โห
แล้วผมเชื่อว่าพวกเราเองอ่ะก็ชอบเวลานั้น
ก็ชอบดิ
ใช่ครับ
มันเย็นน่ะ
ได้ได้ได้
ต้องตรงเป๊ะ
มันเป็นเวลาหนึ่ง
เซเว่นเปิดอ่ะ
บางคน
ร้อยเลยตอนเนี้ย
บางคนทำงานวันเสาร์เขาเลิกงานกันสี่โมงครึ่งอ่าห้าโมง
ผู้บรรยายฟุตบอลนี่เรียกว่า
ใช่ครับ
เขาก็มาพอดี
ถูกหลักถูกวิชาการเลย
มันจะเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะพอดี
คือเท่าที่ผมเห็นในโซเชียลหลาย
ก็ต้องครูบัณฑิตรัศมี
ๆ คนที่รู้จักกันนะเนาะพี่
คนบ้านทุ่งล่อ
เออ
เขาก็มาคอมเมนต์ในทำนองที่ว่าโอ้โหดีเลยแข่งเรือประมาณนี้เขาเลิกงานแล้วเขาจะได้มาเอ้ยจะได้มาดูเรือเย็นๆอะไรแบบเนี้ย
เติบโตในหน้าที่การงานหลังจากเป็นนักพากย์เยาวชนประกวด จากไทยเบฟไหม อ่าประกวด
เออ
เนี่ยครับเรายังไม่เคยเห็นบรรยากาศการแข่งเรือแบบนี้
ไปจากไทยเบฟ แล้วก็พอ
เออโอ้
ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อาจจะเป็น
โห
ก็เข้ามา
สนามแรกก็ได้ที่
มาพากย์เรือกับทีมใหญ่
จัดเรือตอนเย็น
ทีมใหญ่ก็หมายถึงนี่แหละชุดพี่โลด
ตอนค่ำตอนมืด แล้ว
ใช่ก็
ชุดหมดเลิศชุดผม
บรรยากาศอยู่ในบึง
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นทีมใหญ่ชุดขวัญใจตา
พร้อมกับธรรมชาติอ่า
แล้วก็ความสวยงามของสนาม
โพอะไรก็แล้วแต่ หลายๆท่านของคนจังหวัดพิจิตร
อ่า
นะครับก็ทีมภาคเยอะครับจังหวัดพิจิตรนี่ผู้ผลิตทีมภาค
นั่นแหละนั่นแหละก็คิดว่าเป็นสนามต่อไปสนามนี้ต้องเป็นสนามต่อไปเหมือนอย่างที่บอลเขาพูด
นะถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่ง ของประเทศไทย
ก็คือต่อยอดต่อต่อไปได้
ใช่ครับต้อง
ผลิตฝีพายเรือ
อ่า
ต้องไม่จบที่ปีเดียว
ผลิตเรือสินค้า
เออ
ไม่ใช่มาแล้วไป
เรือเกี่ยวกับเรื่องเรือเนี่ยมันก็เกิดเกิดที่พิจิตรเยอะ
เออ น่าจะจัดจัดจัดเป็นก่อน
ผมเชื่อว่า
นะต้องต้องยอมเราต้องยอมรับตรงนี้
วันนี้แล้ว วันนี้ครับน้องๆฝีพายทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวจะมีคนโต้แย้งอีกแต่ว่าไม่จริงแล้วฝีพายจังหวัดอื่นเขาเก่งกว่าพิจิตรอีก
น่าจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่จังหวัดได้มองเห็น ถึงความสำคัญของน้องๆแล้วเพราะวันนี้ก็ชื่นชมน้องๆทุกคนทุกทีมทุกซุ้ม
มันก็เป็นใช่มันก็ไม่ได้เถียง แต่จังหวัดพิจิตรเราต้องภูมิใจนักกีฬา
ทำกันได้ดีมากเตรียมทีมดีให้ความร่วมมือกับเราได้ดีมากเลยครับ
และการท่องเที่ยวสนับสนุนแบบนี้จริงไหมครูบัณฑิตใช่เพราะว่า
พี่ก็คิดว่าสนามแข่งเรือในในพิจิตรเนี่ยก็ต้องต้องมีประเภทเยาวชนบ้างอะนะ
นักกีฬาของจังหวัดพิจิตรก็เติบโตไปจากรากหญ้า
ที่ที่เขาจะ
ใช่ครับ
เช่นจ่าท็อป
มาต่อเติมมามา
ลูกคนถือท้ายวันนี้
มาเรือเจ็ดฝีพายที่มาต่อเติมได้อ่ะ
ถือท้ายเรือตะยุทธเนี่ยนะ ตอนนี้ติดทีมชาติแล้วไปติดนะเป็นทหารเรือกองทัพเรือ
อ่ะ สุดท้ายแล้วฝากอะไรให้กับแฟนเรือยาวหน่อย อืม
เห็นไหม
ก็
ไปจากไหนครับเออไปจากจากกีฬาโรงเรียน
ฝาก ลองมาเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนกันบ้าง
นะไปจากกีฬา
เออ
อยากให้คนในวงการเรือยาวของเราครับ
เรือพายบ้านนอกบ้านนอกจากโรงเรียน
เออ
หันมาผลักดันเยาวชนกันเต็มตัวโอ
ไอ้เจ้าบีมันกงข้างบ้านผม
เออ
เออสมชายสังบอก
เคทีมระดับอาชีพมีการไประดับ
เออ
วังกดเรียนที่วังกดพิทยาก็โรงเรียนวังกดก็จัดแข่งเรือตลอด
อาชีพมี แต่ฝีพายอาชีพจะขาดหายไปถ้าคุณไม่เติมเต็มเยาวชนเข้ามา
ครับผมก็ช่วยโรงเรียนนั่นแหละ
ฝากทุกคน
นะแต่ไม่ได้เป็นโค้ช
นอกจากน้องๆจะมีทีมแล้วอ่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเขา
อยากให้
ผมก็ไปช่วยภาคช่วย
หันมาเชียร์น้องๆกันบ้าง น้องๆจะได้มีกำลังใจ
ดูให้นะก็
น้องๆทุกคนผมชื่อผมเชื่อว่าน้องๆและนักกีฬาทุกคน
ก็ทุกวันนี้เขาเป็นทีมชาติแล้วโดยโค้ชลินสนับสนุนยุคนั้นโค้ชลินก็โค้ชไพลินเกิดน้อยนี่แหละ
ชอบเสียงตบมือและเสียงเชียร์จาก แฟนๆเรือยาวทุกคนอยู่แล้วครับ
อันนี้คือ point เลยคือเยาวชนเลยคืออยาก
สวัสดีสมชายสักวัน
ใช่ครับ
เติบโตไปเป็นทีมชาติแล้วยังดีไหมบุญวาสนากลาย
ให้มีเยาวชนเป็นฝีพายอันนี้คือจุดประสงค์ของเขา
ใช่ครับ
มาเป็น
ที่อยากจะจัดอย่างนี้เลย point
ทหารเรือไปเลย
ใช่ครับ
ใหญ่เลยของเมนเลย
อยู่คู่กันเลยแหละ
เน้นเน้นอย่างนี้
กับเออ
ใช่ครับ
อืมก็น่าสนใจก็ไงก็ติดตามต่อต่อไปก็ขอให้
บางทีเขาก็ลงเรือแยกๆกันนะนะ สมชายก็ไม่ค่อยได้มาลงเรือ
เป็นโปรโมเตอร์มือใหม่
ประดูทองเหมือนกับ
อ่าประสบความสำเร็จในการ
ประสบ
อ่า
จัดงาน
อ่าก็
คุณจ่าท็อป
ฝากเพจตัวเองหน่อยครับ
จ่าท็อป
เออ
ก็ฝากเพจเรารักเรือยาวหน่อย
นี่ วัชระนะเออน่าจะ
ใช่
ครับปีนี้
วัชระม่วงคุ้ม
ปีนี้มีทีมงานมาช่วยทำเ
ชื่อจริงนะ
เออ
พจก็เลยเริ่มขยับนิดหน่อยครับก่อนหน้านี้ทำคนเดียว
เออ
ในชุดบางบ่อนี่ก็เยอะเนาะ
ด้วย ภารกิจหลายๆอย่างก็ไม่ค่อยว่าง
บางบ่อเนี่ยโอ้
ใช่
ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
โหจะพูดถึงช่างปอทอเนี่ย
เพจ
เพจด้วยครับ
ปากบ่อนะแปะเนี่
เรารักเรือยาวเออ
ครับผม
ยเป็นบางบ่อทั้งนั้นแหละกด
ครับยังไงก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
บางบ่อ
วันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ผมพูดเนี่ยผมไปงานแต่ง
สวัสดีครับ